สวัสดีค่ะ วันนี้มาแบ่งบอนนะคะ ห้าต้นนะคะ วันนี้มาดูกันว่าจะมีต้นอะไรบ้างนะคะ มาดูต้นแรกจะเป็นบอนดำนะคะ ชื่อว่ากัลปังหานะคะ จะบอกว่าสวยมากนะคะ อยู่กระถางหกนิ้วนะคะ เป็นใบหอกดำเนาะ แต่ว่าจะเป็นจะเป็นหอกแบบทรงแบบออกสะโพกผายเยอะหน่อยนะคะ หรือว่าจะจะเรียกว่าใบยาวก็ได้เนาะ เพราะว่าสะโพกเขากว้างนะคะ ก็เป็นบอนดำจริงๆนะคะ ชื่อว่ากัลปังหาเนาะ อยู่กระถางหกนิ้ว ต้นที่สอง ต้นที่สองจะเป็นอ่าบอนเก่านะคะ ต้นนี้อ่าใบนี้น่าจะทิ้งใบเนาะ ตอนส่ง น่าจะมีหัวนะคะ เพราะว่าอันนี้บีปลูกนานแล้ว เดี๋ยวหาชื่อก่อน จำชื่อไม่ได้ อันนี้เป็นบอนเก่าเลยนะคะ เป็นบอนเก่าโบราณเลยนะคะ บางคนเขาก็ฟอร์มประกวดเนาะ เขาจะตอนแก่เขาจะกัดสีม่วงเลยนะคะ สวยนะคะ ต้นนี้เดี๋ยวหาชื่อไม่เจอ ชื่ออะไรนี่แหละ เดี๋ยวถ่ายต้นอื่นก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวคิดชื่อออกเดี๋ยวมาบอกนะคะ อ่ะ อยู่กระถางหกนิ้วนะคะ ต้นนี้สวยเลยนะคะ อ่ะ มาที่ต้นต่อไปก็อยู่หกนิ้ว ต้นนี้ชื่อว่ารัศมีเงินนะคะ เป็นหมอนป้ายเขียวเนาะ น่าจะ อ๋อ ต้นนี้มีสองต้นในกระถางนะคะ นี่มีสองต้นนะคะ น่าจะมีหัวคือเอาไปผ่าได้เลยนะคะ นี่ แล้วก็ต้นต่อไปเป็นบอนใบไผ่นะคะ ชื่อว่าหลวงพ่อพูน อันนี้เอาไปอ่าเลี้ยงแดดดีๆก็จะกัดสีชมพูนะคะ พอดีบี บีเอาออกมาก็ยังไม่ได้เอาไปอัดแดดเนาะ สีเขาก็เลยยังยังไม่ได้เข้า แต่ว่าเห็นไหมมันก็เริ่มมีสีชมพูแล้ว อยู่กระถางหกนิ้วเหมือนกันนะ หลวงพ่อพูน แล้วก็อันนี้อ่าตุ๊กแกนะคะ อันนี้ก็เอาไปเลี้ยงอัดแดดเอาเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวบีขออนุญาตเด็ดใบนี้ทิ้งมันเหี่ยวนะคะ มันเหี่ยว นี่ก็จะเหลือสามใบนะคะ นี่กับหนึ่งหลอดนะคะ พอดีมันเหี่ยวเยอะ นี่นะคะ ใครสนใจ จัดไปดูแลได้เลย ส่งให้ทั้งทั้งกระถางนะคะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ห่อตุ้มไม่ได้อะไรนะคะ ก็คือหนักค่าส่งก็น่าจะสองร้อยนะคะ แต่ไม่เป็นไรแบ่งไปเลี้ยงนะ เผื่อใครสนใจนะคะ ไปเลี้ยงนอกตู้ได้ เพราะว่าต้นใหญ่แล้วนะคะ เอาไปเปลี่ยนกระถางแปดนิ้วนะคะ แล้วก็เลี้ยงนอกตู้ อุ้ยลมนะคะ ร้อยร้อนมากนะคะ เนี่ยลมมาก็โอเคอยู่ นี่ใครสนใจก็มีชุดเดียวนะคะ มีชุดเดียวก็ เอฟมาได้เลย ถ้าคนสนใจเยอะเดี๋ยววันหลังก็จะมาทำจัดเซตให้แบบนี้นะคะ แต่บีว่าคุ้มนะคะ ต้นนี้ถ้าเอาไปเลี้ยงแดดดีๆอ่ะ มันจะกัดสีชมพูนะคะ สำหรับตุ๊กตุ๊กแกนะ เพราะว่า เพราะว่าตุ๊กแกที่จริงอ่ะเขาจะเป็นสีชมพูนะ แต่บีว่าเนี้ยแดดไม่ถึง เพราะว่ามันเพิ่งผ่านหน้าหนาวมาเนาะ ช่วงหน้าหนาวมันไม่ค่อยมีแดดสีมันเลยไม่เข้าชมพู แต่ว่าอันเนี้ยถ้าไปเลี้ยงแดดดีๆเข้าแน่นอนเห็นไหมคะ เม็ดเขาเนี่ยเนี่ยไอสีชมพูเริ่มมานะคะ โอ้ยลมอะไรขนาดนั้น นี่นะคะฝากด้วยนะคะ ใครชอบก็แอดไลน์มาสั่งได้เลยนะคะ หรือว่าจะโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สอง สี่ หนึ่ง สี่ ห้า หก สาม นะคะ ใครสนใจก็ ทักเข้ามาได้เลยนะคะ มีชุดเดียวเข้ามาใครมาก่อนได้ก่อนไม่มีปลายทางนะคะ โอนเงินแล้วก็ส่งให้ทางไปรษณีย์นะคะ อี เอ็ม เอส หนึ่งถึงสอง วันได้รับของนะคะ สนใจก็ ทักเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ลาไปก่อนนะคะ ใครสนใจก็รีบๆ เอฟ เข้ามานะ เฉพาะต้นนี้ก็คุ้มนะคะ น่าจะมีหัวแล้วนะ น่าจะอันนี้ก็น่าจะมีหัวได้สองต้นเลยสำหรับรัศมีเงินก็คือเอาไปผ่าได้นะคะ